นี่นะครับทุกคนหนอ นี่ไง <laughs> เนี่ยคือ เรียบร้อยฮะดู ตัดต้นนี้เลยนะครับ โอ้โห
是不是都俺是比如呃，
หนูราชิบิ
嗯，还也没，还也没。
อ๋อ <laughs> สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนอ่า เราก็จะไปหาหน่อกันนะทุกคน ไปกับเด็กๆนะครับ น้องๆเนี่ยนะเออ ไป ไปหาที่ไหน
ที่นั่ง
ที่นั่น โอเคไปกับสองคนนี้นะครับให้เขานำพาไปเลย มาลุ้นดูนะครับว่าอ่า ใครเก่งกว่ากันนะครับระหว่าง สองคนนี้กับเรานะอ่ะ เฮ้ย อาเกอร์เมียจะใช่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 ไหมหรอ โอเค เราจะมาแข่งกันนะครับว่า ใครได้เยอะสุด นี่ชมวิวชมวิว นี่ เจอแล้วนะครับ นี่ไง เรียบร้อยอ่ะ นี่นะครับทุกคนหนอ นี่ไง <laughs> นี่คือขั้นแรกแล้วก็อ่า ตัวแรกนะครับ ขุดนิดนึงนะขุดนิดนึง ขุดนิดนึงนะกัน นี่ไง จุด โอ้โห ดู โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับนี่ไง <laughs> เจอแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเรา จะหาแถวนี้ดูนะครับว่าจะมีอีกไหมเออ โอเค ดูนะครับเนี่ยเจออีกแล้วนะครับเนี่ย โหขึ้นสูงมากเลย ทำไมไม่มีใครเห็นอ่ะ ดูนะครับ นี่คือ อ่า นอที่สองเออเออ ดู เนี่ย เรียบร้อยฮะดู เรียบร้อย นี่ แล้วก็อีกคนนะ อะไรบี
ไม่มี
อะไรบีบีนี่มา
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี มีแค่เราคนมีแค่เรานะครับที่ได้อ่า นี่ไง เยโด เยโดเลยว่ะ ฮ่าฮ่า อันนี้ก็ไม่ได้เอาเชี่ยวหนูไปทำไม อ้าไม่มี อันนี้ก็ไม่มี มีแค่ร้านนี่แหละโอ้โหตัวตึง
ไม่ใช่ตัวตัวนะครับ
他是都能跟没多少别的。
我是被抓几个了个他。
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว นี่ เรียบร้อย โอเค ไปลุยต่อ คนนี้ก็ไม่ได้ คนนี้ก็ไม่ได้ มีแค่ร้านนี่แหละตัวตึงอ่ะ
好，就是个。
ไม่ใช่ตัวตึงนะตัวกายอ่ะ
ไปต่อ
เรา
ตัดตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห คอนแท้คอนแท้
我不知道，
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็อ่า
我不知道。
จะมาเฉลยนะครับว่าใครได้เยอะที่สุดนั่นแหละเออ มาดูกัน มาดูของคนนี้นะครับ เนี่ย ดู นี่ไง สอง สี่ หก <laughs> แล้วก็คนต่อไป คนนี้ ดู มันคืออะไร
อันนี้จะไปปูนะครับ
ฮะ
จะไปปูแล้วครับ
จะไปปลูก เนี่ย เขาบอกว่าจะไปปลูกเนี่ย เนี่ย เนี่ย ฮะ ดู สอง สี่ หก
啊，不过这个有个人，不是，
ดูนะครับก็เท่เลย
哎，别了喽。
เดี๋ยว
อันนี้ก็จะไปปูนะครับ
เอออายุกี่年了吼？
嗯。
เงี้ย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 
啊好，
ไอ้นี่เราเงาเหรอ
ดูดิ แล้วก็ นี่คือคนอา
เฮ้ยดูใช้ลงอ่ะเบ
อาเจนมีอยู่เฮยจะเหรอกูเถอะเออสองสี่นี่ก็สี่
อันนี้ไม่ใช่หน่อไม้นะครับ
โลโบครับ
นี่ไงคนหล่อๆสองคนอ่ะอากาศเป็นไงจ้า
我不，你，啊我不เลย
โอ้โห
我不要洗的对吧？我去不是在洗。
แล้วก็คนนี้นะครับได้เยอะสุด
洗不到的都俺洗不啊，
หนูราชิบิ
哦，
还也没，还也没，还也没。
อ๋อ
过来过来。
อ้าวโหอ่ะได้แค่สามอันเนี่ยงาบิสุบิเด
那条老虎呢？我没。
俺不要说有个的，
แล้วก็คนนี้ก็คืออ่าสองคนนี้เท่ากันฮะ
他刚ไม่ใช่นะ
头家喂。
อะไรนะ
他刚ไม่ใช่อ่ะ
เท่ากันไม่ใช่แล้วใครชนะ
ชนะ
กูจะเขียนมาเหรอ <coughs> นี่ไง โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบาย